สวัสดีครับอยู่ผมรายการ mimewajana อยู่เกม Counter Strike หนึ่งจุดหก นะครับผม มา เป็นเกมที่ Counter Strike นะครับ ไม่มีซื้อนะครับผม มันเป็นเหมือนเป็นมีคนไปพัฒนานะครับผม ก็จะมายิงปืนให้ดูนะครับ ให้ดูปืนนะครับ ดูรูปร่างปืน ระหว่างนี้ผมก็จะคุยไปด้วยนะครับผม ก็คือว่า เดี๋ยวผมก็จะเขาเรียกอะไร จะมีให้เล่นให้ดูนะครับ มีเล่นให้ดู อันนี้ถ้าคลิกขวาจะต้องรอหน่อยนะผม รอนานแป๊บหนึ่ง อ่า แล้วก็รอ อืม ก็คือผมจะมีคลิปหนึ่งเล่นให้ดูนะครับผม แล้วก็จะมีคลิปพวกนี้ผมเป็นคลิประหว่างเนี่ยเล่นยิงปืนให้ดู ว่าฝั่งตำรวจใช้ปืนแบบไหนกันบ้างนะผม นะครับผมประมาณนี้ ระหว่างนี้ก็ยิงให้ดูปืนไปก่อนนะครับ ไอ้ part ที่ผมเล่นจะเป็น part สุดท้ายนะผม อืม โอ้สวย อ๋อเท่ อันนี้เป็นฝั่งโจรนะผม shotgun นะผม อืม ดูปืนไปก่อนนะครับ อืมอืมอืม ช่วงนี้ก็อาจจะน่าเบื่อไปหน่อยนะครับ ก็คือมาให้ดูปืนเฉยๆนะผม ว่าปืนมีแบบไหนนะผม อาจไม่ค่อยได้พูดอะไรมากนะผม เพราะว่าก็มาที่จริงมาตั้งใจให้ดูปืนนะผม ฟังเสียงปืนเอานะครับผม โอเค ไม่มีก็ต้องคิว โอเค ตังจงมาหาข้าน้อย มาแค่เนี้ย ไม่เงยน้อยไปป่ะ น้อยไปนะ น้อยไปนะ ย้ายไปอยู่ฝั่งนู้นแล้วกัน แล้วก็คิวให้หมด คิวหมดแล้วก็ย้ายไปอยู่ฝั่งเดิม <laughs> เกียนชิปเป้งเลย โอเค มาต่อ Assault Rifle สวยงามนะผม เนี่ย โอ้ลืม ดูมีมิติในการเล่น Counter Strike มากขึ้นเลยนะผม เนี่ยผมชอบนี้สุดนะครับผม จากสไนธรรมดากลายเป็นเชลแท็ก ดูแบบมีราศีนะผม ดูดูดีอะดูดีอะเรียกง่ายๆดูดีอะ แหลกมาก็ต้องขออภัยนะ อยู่ๆมันก็แหลกเองครับผม อันนี้ผมก็ไม่ทราบ อืม อ่ะซื้อไม่ได้แล้วเหรอ อะไรวะ อ้าวค้าง เออ ไม่ใช่ค้าง อืม โอ้สามนาทีแล้วเนี่ย นานชิบหาย โอเค เอ็ม โฟร์ สิบสี่ โอเค แล้วก็ปืนสุดท้าย เนี่ยแม่งแม่งเป็นบั๊กนะปืนนี้ ยิงแล้วกระสุนจะเพิ่มได้นะผม เดี๋ยวเติมกระสุน reload ได้เต็ม reload ดู โอ้โห สวยงาม อ่า เอาเป็นว่าคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่กับ part หน้านะครับ เป็นของตำรวจนะผม โอเค พอตำรวจจบก็จะมีเล่นให้ดูครับ เจอกันใหม่ part หน้านะครับ เย่